สวดมนต์ หลุมพรางสำหรับชาวพุทธ โดยคุณพศิน อินทรวงศ์ ในปัจจุบันกิจกรรมการสวดมนต์กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมาก เห็นได้จากการที่มีหนังสือสวดมนต์ออกมามากมาย และกิจกรรมนี้ได้กลายเป็นหนึ่งในทางเลือกในการเคาน์ดาวน์ และมีการถ่ายทอดสดออกโทรทัศน์อีกด้วย หากจะถามว่าการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ แน่นอนว่าคำตอบก็คือดีแน่นอน เพราะอย่างน้อยที่สุด หากมีใครเลือกไปสวดมนต์ ก็ย่อมดีกว่าเลือกไปดื่มเหล้าเบียร์ฉลอง หรือไปทำบาป แต่ถ้าถามว่าการที่มีคนไปสวดมนต์มากๆ แปลว่ามีคนเข้าถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากๆ แปลว่าจะมีคนในสังคมเป็นคนดีมากขึ้น ใช่หรือไม่ คำตอบก็จะเปลี่ยนไป อาจจะไม่ใช่ เท่าที่ผมจำได้ จากที่อ่านพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ฆราวาสท่องบน บทสวดมนต์ บทนั้นบทนี้กี่รอบ ไม่เคยสอนว่าสวดมนต์บทนี้แล้วจะได้บุญมาก ไม่เคยสอนว่าสวดบทนั้นแล้วชีวิตจะดีขึ้น ไม่เคยสอนให้มีการสวดมนต์ข้ามวัน ข้ามปี ข้ามศตวรรษ ในพระไตรปิฎกอาจจะมีตัวอย่างที่ใกล้เคียงการสวดมนต์บ้าง ก็เป็นตัวอย่างของผู้ที่มีความเคารพนับถือพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมาก แล้วกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้า กล่าวเป็นภาษาท้องถิ่น ซึ่งก็คือภาษาบาลี ส่วนพระสงฆ์นั้น พระพุทธเจ้าก็สอนให้สวดปาติโมกข์ทุกวันพระ โดยมีวัตถุประสงค์หลักที่จะให้พระทบทวนศีลว่ามีศีลข้อไหนที่ทำอาบัติหรือไม่ จะได้พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์ กล่าวโดยสรุปได้ว่า กิจกรรมการสวดมนต์ฆราวาสไม่ใช่คำสั่งสอนโดยตรงของพระพุทธเจ้า อย่างไรก็ตาม การสวดมนต์มีข้อดีหลายอย่าง เช่น บางคนสวดมนต์ด้วยความเร็วที่เหมาะสม และด้วยความตั้งใจ จิตก็จะเป็นสมาธิอย่างอ่อนๆ การสวดมนต์จึงช่วยให้เขาใจเย็นลง และมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น บางคนที่มีความทุกข์ใจ ในตอนสวดมนต์อย่างตั้งใจ จิตก็จะไม่คิดถึงเรื่องอื่น ความทุกข์ในใจก็จะเบาบางลงชั่วขณะหนึ่ง บางคนสวดมนต์โดยมีเจตนาที่อยากสรรเสริญพระพุทธเจ้า เป็นพุทธานุสติ จิตของเขาก็จะเป็นสุขและได้บุญ กล่าวได้ว่าการสวดมนต์เป็นเครื่องมือที่ดีหากรู้จักนำไปใช้ให้ถูกทาง ฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายที่จะมีการส่งเสริมให้สวดมนต์กันให้มากๆ แต่ในขณะเดียวกัน การสวดมนต์โดยไม่ก้าวข้ามเส้นเส้นหนึ่ง ก็ทำให้การสวดมนต์นั้นไม่ช่วยให้เราเข้าใกล้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ในทางตรงกันข้าม การสวดมนต์โดยก้าวออกนอกกรอบบางอย่าง ก็ยิ่งทำให้เรายิ่งห่างไกลจากพระพุทธศาสนา และสิ่งเหล่านี้ก็คือ หลุมพรางที่ผมอยากจะกล่าวถึงนั่นเอง หลุมพรางแรก บางคนเน้นสวดมนต์ให้ได้ยาวๆ หรือสวดให้ได้หลายๆรอบ จึงเป็นการสวดมนต์ที่ทำไปด้วยใจที่รีบเร่ง แทนที่จะใจเย็นลง การสวดมนต์แบบนี้ ยิ่งทำก็จะยิ่งใจร้อนมากขึ้น จะโกรธง่ายโดยเฉพาะเวลาไม่ได้ดั่งใจ หลุมพรางที่สอง บางคนตอนสวดมนต์จิตใจฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องอื่น จิตไม่ได้อยู่กับบทสวดมนต์ การสวดมนต์แบบนี้ยิ่งทำก็จะยิ่งทำให้เป็นคนเหม่อลอย ไม่มีสมาธิมากยิ่งขึ้น หลุมพรางที่สาม บางคนสวดมนต์ด้วยความคาดหวังว่า บทสวดมนต์จะทำให้ได้สิ่งที่ต้องการ เช่น ร่ำรวย สมหวังในความรัก สุขภาพดีมีความสุข เสริมชะตา แก้กรรม สะเดาะเคราะห์ การทำไปด้วยความคาดหวังแบบนี้ จึงไม่ต่างจากความเชื่อของศาสนาอื่น ที่มีกิจกรรมการสรรเสริญพระเจ้า เพื่อคาดหวังให้พระเจ้าบันดาลสิ่งที่เราต้องการ และการทำแบบนี้ขัดแย้งกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนว่า เราจะไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาจากการอ้อนวอนขอ พระพุทธเจ้าเน้นสอนว่า หากเราต้องการอะไรให้ลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ สรุปว่า การสวดมนต์เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และจะไม่ทำให้เราได้สิ่งที่ปรารถนา บทสวดมนต์ก็คือคำพูดธรรมดาที่เป็นภาษาบาลี จึงไม่ได้มีพลังพิเศษที่จะดลบันดาลให้เราได้ทุกอย่างที่ต้องการ หลุมพรางที่สี่ หลายหลายคนเริ่มจากการสวดมนต์แล้วเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ได้ฟังธรรม ได้ทำบุญ ได้รักษาศีล ละบาป ได้เจริญภาวนา การทำแบบนี้เป็นแนวทางที่น่าสรรเสริญ เพราะเป็นการก้าวข้ามการสวดมนต์เข้ามาสู่คำสั่งสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า ในขณะที่บางคนก็ได้แต่สวดมนต์แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้น ไม่ก้าวข้ามมาหาคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เขาจึงเป็นคนสวดมนต์ที่บาปก็ยังทำ ศีลก็ไม่มี บุญกริยาวัตถุ10ก็ไม่ค่อยทำ หากใครสวดมนต์แล้วเป็นแบบนี้ ก็แปลว่า กิจกรรมการสวดมนต์ไม่ได้ทำให้เข้าใกล้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้น เขาจึงเป็นคนสวดมนต์ที่ยังคงเป็นคนเดิมไม่ได้ดีขึ้น เคยทำอะไรไม่ดีก็ยังทำเหมือนเดิม ซึ่งคนรอบตัวที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางก็จะคิดว่า พระพุทธศาสนาไม่เห็นช่วยให้เป็นคนดีขึ้น เพราะคนที่สวดมนต์ก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ความสนใจในพระพุทธศาสนาของคนรอบตัวก็จะน้อยลง หลุมพรางที่ห้า หลายคนชอบสวดมนต์แต่กลับก้าวออกนอกกรอบ แล้วหลงไปเชื่อความเชื่อผิดๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน เช่น ฤกษ์ยาม ดูดวง แก้กรรม เครื่องรางของขลัง พระเครื่อง ปีชง โหงวเฮ้ง ฮวงจุ้ย หากใครสวดมนต์แล้วเป็นแบบนี้ ก็แปลว่า เขาเป็นคนสวดมนต์ที่กำลังออกห่างจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กล่าวโดยสรุปว่า การสวดมนต์ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ดี หากเรารู้จักใช้เครื่องมือนี้ให้ถูกทาง แต่เราก็มีสติที่จะระวัง ไม่หลงผิดไปตกหลุมพราง ตามตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดด้วย
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ